เป็นสมเด็จวัดระฆังที่เข้าใจง่ายที่สุดสองเนื้อกันนะ อันนี้ไม่หลายแสนครับเนื้อเดียวที่ขายกัน10 ล้านนะครับ ไม่ใช่ว่าจะพระทุกองค์ผมจะเสียดาย ขาดทุนอะไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกผมหรอก จริงๆ แต่ บางอย่างคือมันเหมือนกับไปลดคุณค่าว่าเก๊หรือเปล่าราคานี้ แท้ทำไมถูก ไม่ดีเท่า พระใหม่ๆที่แพงเหรอมันจะอารมณ์ประมาณนี้ นะถ้าเพื่อนๆรู้เคมีผมแล้วว่าเคมีผมเป็นแบบนี้นะช่วยเยียวยาความรู้สึกกันหน่อย
ขอบพระคุณพี่โอ๊ตนะครับเพิ่งเคยเห็นตะกรุดอาจารย์แปลกที่ดูง่ายดอกแรกได้ความรู้มากเลยพี่โอคุณ
ครับขอบคุณครับ
อาจารย์ใจดีสุดกระจายของดีให้นักสะสมใจกว้างมากๆเลยครับพี่ชัดชัย ปิดตาหลวงปู่ศรีไหมครับ
ปิดตาเจ้าคุณศรีอ่างศิลา อ่ะ
ใช่ถ่ายรูป
นี่
บางอย่างไปแล้วหาองค์ที่สองได้ยาก
สมเด็จ ที่เข้าใจง่ายๆดี
เฉลิมพระเกียรติ
เนี่ย
โอ้โห
อันนี้ก็เอาพระสมเด็จ มาเซาะพิมพ์
อ๋อ โอ้โหเก่ามากครับองค์นี้ถึงยุคสมเด็จโต
อันนี้เนื้อสมเด็จโตชัดเจนครับ อันนี้เนื้อสมเด็จโตชัดเจนใครที่อยากจะนะ ได้ส่องเนื้อสมเด็จแขวนพระสมเด็จ
เนื้อโซนวัดระฆังครับองค์นี้
ครับผม
โอ้โห ตุบตับสุดๆครับเนื้อจัดมาก
วัดเฉลิมพระเกียรติ
เนื้อแบบนี้จักรพรรดิเลย
วัดเฉลิมพระเกียรติยุคต้นอ้าว
เข้าฝนทำยาหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้
โอ้โหวัดเฉลิมพระเกียรติสวย
เจ้าคุณโชติ
สมเด็จองค์นี้เนื้อโซนตุ๊บตับโอ้โห รอเลยครับสมเด็จด้านหลังเขาเซาะพิมพ์ใช่ครับพี่
ปู่บุญ
กล่องนี้เกินแสนแน่ๆ
ปู่บุญนี่หายาก นี่ครับ
ปิดวัดเฉลิม 15,000 พี่มานะ
เราต้องช่วยกัน นะครับ สร้างคุณูปการกับพระครับพี่ๆจ๋า นะครับสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติอ่ะ เขาแพงมาพร้อมกับวัดพับพระพุทธบาทปิลัน เนี่ยมีย้อนยุคเยอะเพราะพระดังก็จะมี ย้อนยุคมาก ก็เหมือนพระสมเด็จวัดระฆังเหมือนสมเด็จวัดเกตเหมือนสมเด็จ นะ มีย้อนยุคเยอะ นะครับถ้ายุคต้นๆเนี่ยเราแยกตามความเก่าตามสูตรเนื้อเราแยกกันได้ นะก็ อยากให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะ เล่นหากันในราคาที่สมแก่พุทธคุณเป็นการสร้างคุณูปการกับพระแล้วผมบอกเลยพระแบบนี้แขวนแล้วสิ่งดีๆกลับมาในชีวิตเรา แน่นอน นะฮะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะ มีเงินมีทองร่ำรวยนะแน่นอนถ้าเรามีของดีๆของยุคต้น นะพลังพุทธคุณมากกว่ายุคหลังยุคเสริมอยู่แล้ว
ปิดตาก็หลายหมื่นแล้ว
ปิดตาเจ้าคุณศรี
ปูบุญสวย
บุญสวยไหมครับ ปิดตาเจ้าคุณศรีอ่างศิลา นี่กระบองไขว้ นะนี่นิยมนะ
ซื้อขาย กับสั้นความแล้วสบายใจครับอาจารย์พี่ปิติ
ขอบคุณครับ นี่ อ้าว
พระเนื้อดินพิมพ์หน้าปกหลวงปู่บุญ
คือพอเวลาเห็นแล้วอะผมอยากให้เพื่อนๆอะบอกค่านิยม ไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรใครที่พอรู้ก็บอกค่านิยม
หลายหมื่นเลยครับของหลวงปู่บุญพิมพ์นี้
ไม่ค่อยเจอพิมพ์นี้นะปกข้างเม็ด
โอ้โห ชุดนี้อาจารย์เช่ามาเท่าไหร่ครับ
คนดูมีหน้ามีตาติดด้วยปะวันนี้ ผม ให้คุณประมูลกันแล้วกัน นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่บอกค่านิยมอ่ะ แล้วพระมันถูกเกินไปในการใส่ราคาพระแบบนี้ไม่มีใครก็เอามาใส่ราคากัน ให้ประมูลกันแบบนี้ ประมูลแบบอย่างเงี้ยปิดตรงเวลาอย่างเงี้ย ผมอยากให้มันมีความสุขทั้งคนในรายการอย่างผมทั้งนักสะสมและผู้ฟังที่มาฟังรอความรู้ พี่ๆเซียนพระช่วยกันนะครับช่วยกันนะฮะ อนุรักษ์นะครับ นาคปกข้างเม็ดโหแล้วมีหน้ามีตาด้วยองค์นี้ พิมพ์นี้ไม่มีเก๊นะเพราะยังไม่เห็นมีพิมพ์เก๊
ลงเล่มในหนังสือด้วยครับพิมพ์นี้
อ้าว2 นาที
2 นาทีครับพี่
นะ
มาที่ 20,000 บาทครับเปิดได้ครับเวลาเดินแล้วโอ้โห อยู่ที่ 22,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ พิมพ์หายากซะด้วย
อันนี้หายาก พิมพ์นี้หายากจริงครับ
นาคปกหลวงปู่บุญลงหนังสือมหาโพธิ์10 ปีที่แล้วเปิดขายกันอยู่ 50,000 ปู่บุญมีพิมพ์หลักหมื่นมานานแล้ว โอ้โห อยู่ที่ 22,000 บาทมาที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 25,000 บาทครับ
ปู่บุญสองมือกว่าพิมพ์นาคปกคือพิมพ์ที่ราคาหลักแสนครับ แล้วนาคปกพิมพ์เนี้ย มีหน้ามีตาติดข้างเม็ด นี่ฮะ เอาแล้ว
โอ้โห ใครมีทรัพย์เก็บเถอะครับหายากพอๆกับหนังตะลุง
เอาว่าการจะได้หลวงปู่บุญพิมพ์ที่ทำน้อยๆเนี่ย โอ้นี่เหลือเวลา20กว่าวินาทีครับเพื่อนๆ
โอ้โห มาที่ 25,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่ 25,000 บาทแล้ว
โอ้นี่ ดูง่ายดีนะ
อยู่ที่ 25,000 บาทมาที่ 27,000 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห มาที่ 27,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 27,500 บาทมาที่ 28,000 บาทแล้วมาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ275ไม่ได้นะพี่มาที่ 28,000 บาทแล้ว
ผมบอกเลยว่าพระเลือกคน
มาที่ 28,500 บาทมาที่ 28,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
วันนี้ไม่พูดอะไรเยอะเลยพระเลือกคน
หูตากระพริบเลยอาจารย์มาที่ 28,500 บาทครับราคาสุดท้ายมา
20,000 กว่าบาทได้นาคปกเนื้อดินปู่บุญ แล้วองค์นี้มีหน้ามีตา
โอ้พี่ ราคาอยู่ที่ 28,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 28,800 มาที่ 29,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้รายการนี้ฮะ
อยู่ที่ 29,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ ปิดไปที่พิสาครนะครับ
นี่
29,000 บาท ทวน พี่อัดบอกว่าราคาอย่างน้อยต้องมี 5-6 หมื่นครับ ถูกกว่าเจ้าสัวสองพีวีนิธิ
ผมเห็นว่าเฉลิมพระเกียรติผมคิดภาพออกเลยว่าสมเด็จโตเนื้อเป็นแบบไหนใช่ครับถ้าเกิดคนเคยเห็นจะเข้าใจดูสิอย่างพระปิดตายอดนิยมปู่ศรีเนี่ยองค์หนึ่ง เนี่ย หลายหลายบาท นะครับ 50,000 ถึงแสน นะบางครั้งคนยัง นะไม่ ของแบบเนี้ย หมดจากวงการไปแล้ว บางคนยังไม่รู้จักเลยแต่พระแบบเนี้ยเมื่อเอาไป ให้คนที่เขาเล่นพระเป็นดูเนี่ยอันนี้คือเป็นพระที่มีความต้องการของสายชลบุรี เนี่ย ผมจึงอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่รู้อะพิมพ์บอกไว้ ผมแบ่งก็ได้ไม่แบ่งก็ได้ เนี่ยแต่ถ้าวางอยู่นานปุ๊บไม่มีคนพูดถึงไงพี่จีเห็นไหมบางคนเขาคิดว่าพระอะไรอะ แต่พอหยิบมาบอกปูสีเอ้านี่ปูสีเหรอเห็นไหม อารมณ์ประมาณนั้นโมเมนต์ประมาณนั้นครับ
พี่เก่งเขาสะสมครับปูสี
วันนี้จัดองค์นี้ให้ดีไหม
แพงกว่าปูทิมครับ เล่นก่อนปูทิมด้วยครับหายากกว่าปิตาอ่างศิลาสิทธิ์พอแก้ว โอ้โห
จัดองค์นี้ให้ดีไหมค่ำคืนนี้
จัดองค์นี้ให้ดีไหมครับพี่ๆอยากได้ครับปูสีอ่างศิลา
อ่ะเนื้อนี้ก็คือเนื้อ สมเด็จโต
โอ้พี่
ว่าอันนี้คือเนื้อ เข้าใจง่าย ผมอธิบายแล้วครับว่า พระที่เล่นกันหลักล้านคือพระสมเด็จโต นะครับส่วนนะพระ สายวังอ่ะ นะครับถ้าสร้าง แล้วสมเด็จโตเสกก็เป็นพระสมเด็จโตก็จะเป็นนะเขาเรียกอะไรอ่ะ เนื้อหาสาระก็จะใกล้เคียงกับเนี่ยองค์ในมือผมอย่างเงี้ย นะครับส่วนในรัชสมัยร.5เนี่ย สมเด็จโตท่านมรณภาพไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2415นะครับ รัชสมัยร.5เนี่ยถึง 2453 จาก 2415 ถึง 2453 เนี่ย เป็นพระพุทธบาทปิลันและพระพุทธโฆษาจารย์เจริญเป็นผู้เสก ครับ เราเล่นตามหนังสือ นะบันทึกโบราณของท่านจำลองอย่างเงี้ยก็ง่าย
พี่นัดมายังครับพี่นัด ไม่มาเหมือนไก่ทอดที่ขาดน้ำจิ้มสร้างตำนานไว้ทุกคืน
นี่ฮะ นี่
ครับพี่วสันต์สิงห์ พระปิตาปุสีพิมพ์นักกล้ามหลังยันกระบองไขว้ลงรักปิดทองทับหอระดาอีกสร้างประมาณต้น 2,500 คิดถึงพี่ทวีเลยครับเห็นพระสมเด็จทีไร
แต่ถ้าสมเด็จองค์ในมือผมเนี้ย ให้เหลือครึ่งองค์ก็ยังต้องว่ากันหลักแสน เพราะอันนี้เป็นเนื้อ ยุคสมเด็จโตแบบ เข้าใจง่ายโซนแพง ขอบคุณครับพี่โอคุณนี่โซนแพง นะฮะ
ยอมพี่ทวีกับพี่มานะชัยครับเรื่องพระสมเด็จของจริง
นะครับอ้าว อันนี้เป็นเนื้อสมเด็จโตไม่หัก
โอ้โห มาแล้วพระสมเด็จโต
นี่
จะซื้อทันยุคก็ต้องเนื้อแบบนี้แหละครับ
สมเด็จองค์นี้แขวนไป ที่ไหน เอาว่ามีคนก็ต้องเดินตามคุณอ่ะ เพราะนี่เป็นเนื้อ สมเด็จวัดระฆังที่เข้าใจง่าย นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังที่เข้าใจง่ายที่สุดสองเนื้อกันนะ อันนี้ไม่หลายแสนครับเนื้อเดียวที่ขายกัน10 ล้านนะครับ
สมเด็จโตชัดเจนครับ พี่ๆไม่มาเสียดายแย่พลาดได้ไงองค์นี้เนื้อหาจัดจริงๆยอมรับ ทันยุคต้องเนื้อนี้เท่านั้น
อันนี้เป็นเนื้อโซนเข้าใจง่ายโซนราคาแพง
ป่าทวีลงสนามแน่นอนองค์นี้สวัสดีครับพี่คงศักดิ์แท้ตาเป้าลงสนามเลยครับยังไงก็มีคนเอาเพราะพระแบบนี้ไม่ได้เห็น แล้วไม่ต้องคิดเยอะ
ต้องบอกว่า คือใครที่ได้องค์นี้ไปส่อง เนี่ยคุณดูสมเด็จโตเป็นเลย ดูวัดระฆังได้เลย
มาแล้วครับเปิดแรก
ใครได้องค์นี้ไปใช้เนี่ย แค่มีเนื้อสมเด็จโตเท่าเมล็ดถั่วเขียวชีวิตคุณก็ไม่มีวันตกต่ำ นี่ถ้าได้องค์นี้ไปแขวน
30,000 บาทเปิดแรกมาเวลาเดินแล้ว มาที่ 30,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
นี่ฮะ
มาที่ 30,000 บาทครับไม่อยากให้อาจารย์เลิกส่องเลยยิ่งดูยิ่งหลงพี่สี่จัน
ครับ
อยู่ที่ 30,000 บาทครับสมเด็จโตใช่เลยครับ
ก
สมเด็จโตชัดเจนครับองค์นี้
็ถ้าเนื้อที่เข้าใจง่ายก็คือเนี่ยเนื้อนี้ครับ นะฮะ มีดราม่าอะไรไม่ต้องดราม่าหรอกครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครดูพระองค์นี้เก๊ชาตินี้เขาก็จะหาพระแท้ไม่ได้อีกเลย นะฮะต่างคนต่างดูไม่ต้องซีเรียสครับคนดูเป็นเขาก็ซื้อคนที่เห็นคุณค่าและเข้าใจว่าพระสมเด็จโตเป็นยังไงคนจ่ายตังค์เขาต้องดูเป็น แค่นั้นเองครับแต่ถ้าเกิดเข้าใจว่าพระแท้เป็นเก๊เนี่ยชาตินี้เขาจะหาพระแท้ไม่ได้อีกเลย นะอันนี้เก๊คืนเพิ่มให้500,000ครับ ง่ายๆได้ใจความไม่ได้เก๊คืนเต็มนะเก๊คืนเพิ่มให้500,000 อันนี้เป็นพระสมเด็จโตที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วครับ
มาที่ 37,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ถ้าชิ้นส่วนแค่นี้
โอ้โหพี่มาที่ 38,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกนะครับว่าพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวแล้วถ้าเป็นเนื้อยุคต้นแบบเจอแล้วเข้าใจง่ายแบบนี้ ส่วนมากเราเจอแต่ยุคปลายนะถ้าเป็นยุคต้นแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงอะ โอ้นี่
อยู่ที่ 38,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายพระสมเด็จโตยังไงก็ถึงครับแบบนี้เข้าใจง่าย
ถ้าใครได้เนื้อองค์นี้ไปแขวนไปส่องไปใช้บารมี
อยู่ที่ 38,000 บาทมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้าย
วันนี้
มาที่ 40,000 บาทครับ
ผมตัดใจให้แล้วไม่สนใจเรื่องกำไรขาดทุน
อยู่
เอาเลยครับเพื่อนๆ
โอ้โห
พระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียวเอาเลยครับ
มาที่ 40,000 บาทมาที่ 41,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 41,000 บาทแล้วมาที่ 42,000 บาทครับใครได้องค์นี้ไปจดจำไปอีกนาน
นะ ดูสมเด็จเป็นเลยแล้วแขวนองค์เดียวอยู่ครับ
อยู่ที่ 42,000 บาทมาที่ 42,200 มาที่ 42,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 42,600 บาทที่คุณอาทวีครับราคาสุดท้ายครับ
คือการที่ได้แขวนองค์นี้จบ
อยู่ที่คุณอาทวี 42,600 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห
คือเนื้อแบบนี้นะใครที่ได้สมเด็จเดี๋ยวนี้คือเนื้อยุคต้นที่เข้าใจง่ายที่สุดครับ
ปิดไปที่ โอ้โห
นี่
ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับปาดแบบเลือดเย็นมาก
เลือดเย็น
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว โอ้นี่ฮะ
ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับ 42,600 บาทถ้วน
พิมพ์สวย
โอ้โห ต้องบอกว่าเนื้อนี้คือเนื้อที่เข้าใจง่ายที่สุด เป็นเนื้อวัดระฆังยุคต้น
ผู้มากทรัพย์มากบารมีมาแล้วโอ้โหพี่มานะชัยก็มา438ไม่ทันนะครับรายการนี้เนื้ออมเหลืองเข้าใจง่ายมาก
นะท่านเนื้อนี้คือเนื้อวัดระฆังยุคต้นครับ แคปหน้าจอกันไว้นะเพื่อนๆนะ โหแล้วพี่ทวีสวัสดีพี่ทวีด้วยครับรายการนี้ ไม่มีสุดกว่านี้แล้วล่ะ
จริงพี่องค์นี้ แบ่งเฉลิมพระเกียรติด้วยครับอาจารย์
สมเด็จเฉลิมพระเกียรติ นี่เนื้อจะออกเป็นโซน วัดเกตบางขุนพรหมเห็นไหมเนื้อนมข้น
ใช่ โอ้โห
ถ้ายุคต้น เนี่ยก็จะเนื้อวัดเกตเนื้อบางขุนพรหมเนื้อนมข้นแบบนี้
ช่างแกะคนเดียวกับวัดเกตเลย2 นาทีอาจารย์โอ้โหพี่
ค่อนข้างหายากนะ นี่อ่ะ
ผมว่าสมเด็จโตแน่ครับองค์นี้
นี่คือยุคต้นเนี่ยค่อนข้างหายากแล้วก็พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ เอาจริงนะผมสะสมวัดเฉลิมพระเกียรติพิมพ์นี้ผมยังไม่มีเลย
ใช่
โอ้โหเนื้อเหมือนพระเกศโยเลย
โอ้โห
โอ้พี่ทวีครับต้องบอกว่า
ขอบคุณพี่ๆและอาจารย์โอ๊ตที่ให้ผมไว้ศึกษาครับคุณอาทวี
แล้วองค์ไหนที่พี่ทวีมาปิดนะ
มา10,000 บาทแล้วนะพี่เปิดแรกเวลาเดินแล้วโอ้โหเนื้อ
เนี่ยฮะ ทุกคนจะมั่นใจว่าพี่ทวีปิดสมเด็จองค์ไหนอะองค์นั้นคือชัดเจน
โอ้สุดจริง
นี่วัดเกศเลยเนี่ย
อยู่ที่10,000 บาทนะครับเปิดแรกครับ
ใช่ไหมพี่โอคุณโซนวัดเกตก็เนื้อ นะ ยุคเดียวกันครับ นี่เราวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเขาคู่กันมากับวัดพลับ คู่กันมากับพระพุทธบาทปิลันคู่กันมากับท้ายตลาด นี่ฮะเอาละครับไปดูครับเพื่อนๆ
สมบูรณ์มากครับองค์นี้สมบูรณ์มาก
วัดเฉลิมพระเกียรติอ่ะเขาบอกว่าถ้าวัดระฆังราคาเข้าวัดเฉลิมพระเกียรติใครก็ดูเป็น พระวัดเฉลิมพระเกียรติยุคต้นเนี่ยแค่พระโด่งดังมีย้อนยุคเยอะ แต่ถ้ายุคต้นเราใช้ความเก่าในการดูแบบนี้ในมือผมนี้เหมือนวัดเกตเนี่ย พอคนดูวัดเฉลิมเป็นนะพระวัดเฉลิมอ่ะ คนจะกล้าซื้อแพง
มาที่20,000 บาทครับราคาสุดท้ายวัดเกตยังไงอย่างนั้นเลยเนื้อนี้เข้าใจง่าย คนเป็นคนเก่งต้องพี่ทวีครับสุดยอดนับถือ อยู่ที่20,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่20,000 บาทมาที่21,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ส่องแล้วไม่เบื่อเลยเนาะ
อยู่ที่21,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับโอ้สวยจริงพี่ตรงนี้ เนื้ออมเหลืองน้ำมันดูง่ายโอ้โห
20,000 บาทนี่ยังกับราคายังไม่ได้เต่าปลดหนี้ปี36อะ
โอ้โห ได้แขวนพระสมเด็จโต ราคาหลักหมื่นผมถือว่าเกิดมาคุ้มแล้วครับชีวิตนี้ อยู่ที่21,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่23,900 บาทมาที่23,900 บาทราคาสุดท้าย
เนี่ยคือประเด็นคือว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เห็นวัดเฉลิมที่แท้ๆยุคต้นกันแล้วไง
มาที่ 20,000
พอหยิบมาเห็นแท้ๆยุคต้นก็ เข้าใจง่าย
เนื้อเหมือนวัดเกศเปี้ย
คือประเด็นแค่ไม่เคยได้เห็นผมจึงมีความรู้สึกดีทุกครั้งที่ผมได้มีพระแบบนี้มาอยู่ในรายการ ผมเชื่อคนดูพระไม่เป็นเห็นแบบนี้ก็เข้าใจง่าย
มา ใช่ มาที่24,000 บาทมาที่24,400มาที่24,900 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่24,900 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่25,500 มาที่ 25,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
เนอะส่องแล้วมันเข้าไปในใจ
แล้วองค์นี้บางด้วยโอ้โห
เนอะ
ผมว่ามันส่งวัดเกตอะ
อยู่ที่ 25,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
วัดเฉลิมนะเมื่อคุณได้ดูไลฟ์วันนี้แล้วคุณแยกความเก่าแล้วคุณได้เจอได้ส่องตัวจริงนะ โอ้โหหน้าแขวน นะหน้าแขวน
อยู่ที่ 25,500 บาทครับราคาสุดท้าย
แล้วหน้าสะสมด้วยเพราะพิมพ์ของวัดเฉลิมเขามีการแกะงดงาม
มาที่ 25,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับโอ้โห นาฬิกาดังแล้วนะพี่องค์นี้ 50,000 ก็ไม่แพงอยู่ที่ 25,500 บาทครับราคาสุดท้าย
เห็นไหม 20,000 กว่าบาทการที่ได้แขวนพระสมเด็จยุคเก่าๆยุคโบราณ
มาที่ 25,600 บาทมาที่ 25,600 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 26,000 บาทแล้วโอ้โห มาที่ 26,200 ที่คุณอาทวีครับราคาสุดท้ายปิด
ต้องยอมผมยอมจริงๆนะ
แม่น
ขอ
แม่นมาก
ตรงนะ
โอไอโอบอกขอส่งหน่อยโอบอกทนไม่ไหวฮะ
ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับ 26,200 บาทถ้วนพี่ทวีเข้าดูรู้ครับโอ้พี่ของศักดิ์สุดยอดครับพี่ประสิทธิ์ใจมา265ไม่ทันนะครับรายการนี้
แล้วผมยอมนะถ้าพี่ทวีเป็นนักสนุกเกอร์นี่ ต้องบอกว่าโอ้โห นะ
หรือว่าเกตอย่างนั้นเหรอ
แม่นจริง วัดเฉลิมพระเกียรติยุคต้น ก็ขอให้ตัดคลิปนี้ ลงไว้ในช่องนะครับ
แม่นกว่าหลอนนี่โอ้โห
แม่นกรอนนี่
ช่างซ่อมถึงซื้อเฉลิมพระเกียรติเอา ไปซ่อมวัดเกศส่วนใหญ่สวย โอ้โหพี่
ตัดลงช่องให้ด้วยนะ
แม่นเวลามากๆพี่ธนงชัย
โหยอมเรื่องความแม่นพี่ทวีเลยครับ
เจ้าของคุณบอกว่าแม่นก็หลอนนี่โอ้โห
แม่นกรณี ตัดลงช่องไว้นะครับตัดลงคลิปไว้ให้ด้วย เนี่ยตอนที่ผมส่องวันนี้จะลงเป็นองค์แยกเป็นองค์ครับ นี่ฮะ ก็แบบเนี้ยบางคนเขาก็จะเอาไปเล่นเป็นปู่โต๊ะ เพราะว่าปู่โต๊ะกับเจ้าคุณโชติอ่ะท่านใช้พิมพ์เดียวกัน
เพราะว่า
ผม
นะฮะ
ก็แมสซี่กับพี่ทวีนี่แหละครับ
อ่ะ นะครับ
โอ้โห
โอเก็บให้เจ้าคุณโชติเราก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน เก็บไว้ให้ทีบางอย่างก็คือเวลาที่ไม่มีอ่ะผมก็จะเก็บไว้ส่อง